สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องเอ่อต้องเรียกว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากจากไต้หวันนะครับ เกี่ยวกับพฤติกรรมตอนเช้าๆ ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องการดื่มกาแฟตอนเช้าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ คือการเริ่มวันด้วยกาแฟ แต่ว่าเคสนี้เนี่ยสำหรับหญิงสาวคนหนึ่งมันกลายเป็นเรื่องเอ่อฉุกเฉินทางการแพทย์ไปเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ กรณีของคุณเสี่ยวเซี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ค่ะ เป็นเคสที่ต้องบอกว่าใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ คือเสี่ยวเซี่ยเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ทำงานด้านสื่อสาร เขาก็จะเริ่มวันใหม่ด้วยกาแฟเป็นปกติเลย โดยเฉพาะลาเต้
อ๋อ ลาเต้
ครับ เพราะเขาคิดว่า เออกาแฟใส่นมมันน่าจะแบบว่าอ่อนโยนกับกระเพาะมากกว่ากาแฟดำอะไรแบบนั้น
ค่ะค่ะ หลายคนก็คิดแบบนั้นนะคะ
แต่ประเด็นคือเขาตื่นตอนท้องว่างตลอดเลยครับ
อือฮึนี่คือจุดสำคัญเลยนะคะ
ครับผม แล้วมันก็มีสัญญาณเตือนก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งน้ำหนักลด ปวดท้องเรื้อรัง เบื่ออาหาร คือมีอาการมาเรื่อย
แต่เขาก็อาจจะไม่ได้เอะใจหรือคิดว่าไม่เป็นไรมาก ใช่ไหมคะ ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็เอ่อวินิจฉัยเลยว่าเสี่ยวแย่มีภาวะกระเพาะอักเสบ คือรุนแรงมากนะคะ
ๆ รุนแรงเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มันมีแผลในกระเพาะอาหารจนทะลุเลยค่ะ
โห กระเพาะทะลุ ฟังดูน่ากลัวมากครับ
อันตรายมากค่ะ ต้องผ่าตัดด่วนเลย ซึ่งคุณหมอก็ชี้ชัดเลยนะคะว่า สาเหตุสำคัญเนี่ยก็มาจากพฤติกรรมที่ดื่มกาแฟตอนท้องว่างเป็นประจำนั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับครับ เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะครับ การดื่มกาแฟตอนท้องว่างมันถึงร้ายแรงได้ขนาดนั้นเลยล่ะครับ มีคำอธิบายจากคุณหมอหลัวเจียหลินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตามที่คุณหมอหลัวอธิบายนะคะ คือกลไกหลักๆ เลยเนี่ย คาเฟอีนในกาแฟอ่าไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำหรือลาเต้นะคะ
ครับผม
มันไปกระตุ้นให้กระเพาะหลั่งกรดออกมาเยอะกว่าปกติค่ะ
อืม
ทีนี้พอกระเพาะเราว่างเปล่าใช่ไหมคะ ไม่มีอาหารเป็นแบบว่า ตัวกันชนหรือคอยดูดซับกรดเอาไว้
ครับ
กรดที่มันเข้มข้นมากๆ เนี่ย มันก็จะสัมผัสกับเยื่อบุกระเพาะโดยตรงเลยทำให้ระคายเคืองง่าย แล้วก็เกิดแผลได้ง่ายมากๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราเทกรดลงไปโดนผนังกระเพาะตรงๆเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะรสขมของกาแฟเนี่ยมันยังไปกระตุ้นการบีบตัวของกระเพาะอาหารด้วย
อ้าว ยิ่งแย่ไปใหญ่เลยสิครับ
ใช่ค่ะทำให้อาการมันแย่ลงไปอีก แล้วที่น่าสนใจนะคะ คือแม้แต่ลาเต้ที่หลายคนคิดว่าเออนมมันน่าจะช่วยเคลือบกระเพาะได้
ครับ
แต่ว่าโปรตีนในนมเนี่ยพอไปเจอสภาพแวดล้อมที่เป็นกรดจัดๆในกระเพาะที่ว่างเปล่าเนี่ยค่ะ มันกลับย่อยได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ มันก็เลยอาจจะไปสร้างภาระให้กับระบบย่อยอาหารส่วนปลายหรือลำไส้ได้อีกตอนหนึ่งค่ะ
โห กลายเป็นว่าสิ่งที่คิดว่าช่วยกลับไม่ช่วยเท่าที่คิดในสถานการณ์แบบนี้ แล้วอย่างเคสคุณเสี่ยวเซี่ยเนี่ย มีปัจจัยอื่นร่วมด้วยไหมครับ
เพราะอยากคุมน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่การทำแบบนี้เนี่ยมันยิ่งไปเพิ่มกรดในกระเพาะเข้าไปอีกค่ะ
เหมือนเติมกรดซ้ำเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ เหมือนสร้างสภาวะที่ เอ่อเหมาะสุดๆเลยให้เกิดแผลได้ง่าย แล้วก็ทะลุได้ง่ายขึ้น
อืม
ซึ่งภาวะกระเพาะทะลุนี่ถ้าไม่ผ่าตัดไม่รักษาทันทีเนี่ยอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
น่ากลัวจริง ๆ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือสัญญาณเตือนต่างๆ ที่เธอน่าจะมองข้ามไปก่อนหน้านี้ค่ะ
มีอะไรบ้างครับสัญญาณเตือน
ก็อย่างเช่น อาการปวดท้องแถวแถวลิ้นปี่ หรือว่ามีคลื่นไส้ แน่นท้อง หรือถ้ามีอาการถ่ายเป็นสีดำ อันนี้คือสัญญาณว่าอาจจะมีเลือดออกในกระเพาะแล้วนะคะ
ถ่ายดำนี่คือเลือดออกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจน การที่เราไม่ใส่ใจสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ มันก็ทำให้ปัญหาหรือโรคมันลุกลามไปจนรุนแรงได้ค่ะ
ฟังดูแล้วผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ที่กระเพาะอย่างเดียวแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ การดื่มกาแฟตอนท้องว่างเนี่ย
ถูกต้องค่ะ คือผลกระทบมันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลย อย่างแรกเลยนะคะ มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่าการดื่มกาแฟตอนท้องว่างเนี่ย มันอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือด พุ่งสูงขึ้นได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห เยอะมากนะครับนั่น
เยอะมากค่ะ แล้วถ้าเกิดภาวะแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ เนี่ย มันก็อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน หรือปัญหาเรื่องระบบการเผาผลาญในระยะยาวได้ค่ะ
อืม น่ากังวลเหมือนกันนะครับ แล้วนอกจากเรื่องน้ำตาลมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ก็คือคาเฟอีนเนี่ยมันกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ด้วย ซึ่งในบางคนนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสีย หรือคลื่นไส้ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ บางคนดื่มกาแฟแล้วอยากเข้าห้องน้ำทันที ก็เพราะแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีผลต่อระบบประสาทด้วยนะคะ ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น หรือบางคนอาจจะรู้สึกเครียด รู้สึกวิตกกังวลมากขึ้นได้ค่ะ
โห กระทบหลายระบบเลยนะครับ สรุปแล้วประเด็นสำคัญที่สุดจากเรื่องนี้ก็คือ ความเสี่ยงของการดื่มกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตาม ตอนที่ท้องยังว่างอยู่
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่กาแฟดำ แต่รวมถึงลาเต้หรือกาแฟใส่นมอื่น ๆ ด้วย ถ้าดื่มตอนท้องว่างก็คือมีความเสี่ยงเหมือนกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดจากคุณหมอก็คือเออตรงไปตรงมาเลยค่ะ ควรจะทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ให้เรียบร้อยซะก่อน
ทานข้าวก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ให้มีอะไรรองท้องก่อน แล้วค่อยดื่มกาแฟ การมีอาหารในกระเพาะเนี่ย มันจะช่วยปกป้องเยื่อบุกระเพาะจากกรด แล้วก็ผลกระทบอื่น ๆ ได้ดีกว่าค่ะ เป็นการปรับเปลี่ยนง่าย ๆ เลยนะคะ แต่ช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพที่อาจจะร้ายแรงได้เยอะเลย
ครับ ฟังเรื่องนี้แล้วสิ่งที่ได้จริง ๆ เลยก็คือความสำคัญของการสังเกตตัวเอง การรับฟังสัญญาณจากร่างกายเรานี่แหละครับสำคัญมากๆ
จริงค่ะ
แล้วก็ต้องกลับมาทบทวนพฤติกรรม หรือนิสัยประจำวันของเรา ที่บางทีเราดูว่า เอ๊ะ มันไม่น่าจะเป็นอะไร มันดูธรรมดามาก แต่อาจจะส่งผลเสียกับเราโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ ก็ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดให้ลองกลับไปพิจารณากันดูนะคะว่า นอกจากเรื่องกาแฟแล้วเนี่ย ยังมีพฤติกรรมอื่น ๆ อีกไหมที่เราอาจจะทำเป็นประจำโดยคิดว่ามันเพื่อสุขภาพ
ครับ แต่จริง ๆ แล้วอาจจะต้องมาดูบริบทใหม่ว่า เราทำมันเมื่อไหร่ แล้วก็อย่างไรมันถึงจะดีต่อสุขภาพของเราจริง ๆ ในระยะยาว อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะที่จะกลับไปคิดต่อเพื่อดูแลสุขภาพกันค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ